สวัสดีครับพี่น้องพวกกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินน้องเชื่อครับนี่ครับ หลังจากที่เอ่อ บ่าวตุ้ย ไห้ซ้อนั่งไห้แล้วโอ้ยบ่คือบ่ฝันพี่น้อง วันนี้มาถ่ายของหน่อยแม่ สวัสดีครับแม่ มาเอ็ดหยังมาเนี่ย
หาของของ
เมียนของบ่
ก็จะนี่ไง
เจ้าเสียพลาสติกออกแล้วเตี๋ย
ก็ออก
เราต้องพูดกันดีนะวันนี้วันเลิกงามยามดีนะแม่ วันนี้แม่ต้องยอมผมนะ <laughs> อย่านะแม่ อย่าเด้อ อย่าเด้อโทษซับขออยู่ใส่
อยู่ในรถ
มา นี่ครับพี่น้อง
ก็จะจัดเองกับที่ก้อยจัดเนี่ย
อืม นี่ครับพี่น้อง ถ่ายของตัว อืม
ยังไงเนี่ยฮะเสียตุ้ย
ครับเอาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังครับ
รถรถผู้ใด
รถอันผมครับ
ฮะ
รถอัน
ถอยไหม
ครับ
ป้า
มาอยู่สาวหน่อยตั้งหกปีแม่ มานั่งให้เป็น
ว่ามัน เออ
นะอาจารย์เห็นไหมกัน
ป้า
ครูบาอาจารย์เนาะมานั่งให้เป็นนะ
เออเออเออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเดี๋ยวมันสิเก่าเพิ่น้
โอ โห
อื
นี่ครับพี่น้อง
มถอยไหม
นี่แหละ
ยินดีน้ำยินดีน้ำ
ครับผม
ความภาคภูมิใจของ
ภูมิมาก
มาอยู่สาวน้อยเนาะ
ครับปีที่หก
จักปีเราก็
ปีที่หกครับ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
ครับ
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
อย่างอีกบัดเนี่ยคือที่มือดีแท้
คือเฮ็ด งานดี
โอ้ของครับ
เห็นบ่ล่ะ ทำดีถ่ายคลิปดีก็ต้องมีรางวัลให้
เอา
แทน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 
อุ้ย
แทนแทนแทน
ยังอีกครับ มามามาถือนะ
อ่า
มือมาดิ
รางวัลแห่งความสำเร็จ รางวัลแห่งความสำเร็จเอาเอาเอา
เคยเห็นแต่ในคลิปคนอื่นเขารับ
มอบให้ โล่ YouTube อุ้ยขนคิงลุกง่าวเลยเนี่ยโล่ YouTube
อุ้ย เอ้ย ดีป่ะอาจารย์ มาเธอจะเก็บ
รางวัลแห่งความสำเร็จ นอกจากที่สำเร็จมองนี้แล้วกับมองนี้เนี่ยการันตีแห่งความสำเร็จเลย เปิดเลยครับ เปิดเลยอ่า
พูดเถอะบอดข่อยย่านบอด
คือมาพร้อมกันดีแท้
อ่า
ห่วยขึ้นมา
ฮะ
ข่อยย่านบอดเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่ข่อยให้ย่าน
มาพร้อมนี่นะ
บ่
อยู่
ตึ
ป้าผม
อุ้ยเอาหน้ารถไหมเอา
ง
เดี๋ยวไม่เป็นไร
หน้ารถไหมยืนหน้ารถไหม
อ่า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 
ผมเคยเห็นแต่
ทั้งโล่ทั้งทั้งนี่นะ
อ่า
อาจารย์ผมเคยเห็นแต่ในช่องนั่นช่องนี้เขาเอ็ดไหม
แมนแมนแมน
บอกเคยคิดเกิดจากคนเบิ่งได้นี่
เนี่ย
ท่านมาบอกผมเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
พี่น้อง
อ้อมหน้ารถเลย
ป๊าด
พูดหัวตามาเด้นี่
บ่าวตุ้ยลำเพลินอุ้ย
หัวตามาเมื่อวานเด้นี่
เอ้า
แมน หัวตามาเมื่อวานยินดียินดีด้วย
ตาม ไป
ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายหรอก
ป๊าดจะนี่แหละจะเป็นยังไง
อ่ามันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
อันนี้แหละโคตรรอบเดี๋ยวตัวเดี๋ยวอาจารย์ นี่แหละสไตล์บ่าวตุ้ยครับนี่
ผู้ติดตามหนึ่งแสน subscribe เป็นรางวัลการันตีว่าเออ ประสบความสำเร็จในการทำ
กดปุ่มขาว
โซเชียล YouTube เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ป๊าด
มันบ่ล่ะ ว่าแม่นสิได้กันง่ายๆเด้ นอกเหนือจากนี้แล้วก็คือรางวัลตรงเนี้ย
ทำไงอะ
จะมอบให้แต่เฉพาะคนที่มีมี
คือมาพร้อมกันแถบอาจารย์
เก้าสี่สี่เก้า มาพร้อมกันมาเมื่อวานนี้
โอ้ย
เจิมเลยเจิมเลย ขนคิงลุกน้ำดีใจน้ำ
โอ้ ครับ
เห็นแต่เพิ่นไทยเนาะ ผู้นั้นผู้นี้ก็ได้ไปที่นะได้โล่ได้หยังไปซื้อของเสื้อไผ่อันนี้บ่มีเรื่องเสื้อไผ่
ผมพวกผมแม่งยานอยู่มันหลายแห้งมันบอที่เสื้อไฟไฟบอก
เปล่าเปล่า แมนแมน ลางคนก็ว่าได้ลางคนก็ว่าได้เด้บ่แม่นขอเราได้เด้
ครับ
ถึงถึงแสนซับก็จริงแต่บางคนน่ะมันมันผิดกฎ
โอ
มัน้ก็เขาก็ไม่ให้
ฟังได้พี่น้องฟังไว้
ผิดกฎมันก็ว่าให้ก็จะมีขออยู่ของเขาอยู่ดอก หนึ่งสองสามสี่
ปัด อาจารย์ข่อย
บางคนเนี่ยได้ก่อนแต่อันซับถึงก่อนแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ ก็เพราะว่าผิดกฎ
ปัดขนลุกไหม
อ่าอ่า
บุเคยคิดเคยฝันว่าสิได้เด้อพี่น้อง
โอ้เหลี่ยมยาบยาบอัน
เขาบอกมาอยู่สาวเนาะ
จังได้ก็ถ้าเกิดบ่มีเงินก็อย่าเอาไปจำนำเด้อ
มันได้อยู่ตี <laughs>
<laughs>
มันได้อยู่ตี
ก็สิเพราะ ได้ปนได้แจวอยู่ดอกมั้ง
ได้อยู่บ่
บ่อาจารย์บอกว่าคันอาจารย์แนะนำว่าคันบ่มีเงินเอาไปจำมันจำหม้องอื่นบ่ได้ถ้ามาจำที่นี่น่ะได้ไง
อ่า
จำได้เหรออาจจะมาสักสัก
ก็ซื้อจากของนะโอ้ยผู้ใดจะเอา
สักสามพัน
ชื่อนี้มีอยู่คนเดียวนี่แหละ
ครับเนาะ
ในโลกนี้
โอ้
มันซ้ำกันก็ไม่ได้
ย
นี่เยอะปากเด้อ
ครับ
หอมแปมขอว่าได้เด้อ เป็นหยังก็หยังละ
โน่นนี่นั่นเดี๋ยวจังว่ากัน
คือเป็น
อ๋อเหรอ
เออ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
อ๋อที่นางว่านั่นน่ะ
นั่นแหละ ซื้อเป็นประพานเอ้ยฝนติดตกตัวเนี่ยโอ้ฉลอง
ฝนลงเม็ดแล้ว
จังไดกว่ายินดีน้ำเด้อยินดีน้ำบ่าวตุ้ยทั้งรถทั้งโล่
โอ้ย ขอบคุณครับ อู้
เฮ็ดงานเอาโล่นี่ตัวเขาว่านะ
แม่น
<laughs>
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮ็ดงานเอาโล่เอ้ยที่รับที่นอนยามใดเนี่ยทั้งถ่ายคลิปทั้ง
แอดมินทั้ง
ของช่องเจ้าของทั้งเป็นแอดมินทั้ง
อาจารย์ผมสารภาพด้วยทำไมผมลดลง
อ่า
ผมมาเน้นช่องใหญ่ ชั่วโมงเนี้ย
อ่าดีแล้วดีแล้วแม่นบ่
เห็นป่ะ เพราะว่าช่องผม
บ่มีผู้ใด นี่
ครับอย่างที่อาจารย์ว่าแหละ
อ่ามันบ่ถึง
คือบอกไงคือมันบ่แม่นหรอกครับมัน
มันดูแลบ่ทั่วถึง
ห่อต้องช่องใหญ่ก่อนเพราะว่าห่อต้องกู้ช่องใหญ่มาก่อน
ครับ
ถ้าไม่มีช่องใหญ่ช่องน้อยตายครับ
แม่นแม่นมันมีผู้ใดโปรโมทเนาะ
งาน ห่อต้องซอยกันครับห่อก็ต้อง
ดีแล้วดีแล้วขอบคุณหลายๆที่ช่วยเหลือดูแลนี่ก็ได้
โอ้ตกใจอาจารย์ในวันที่มามาอย่าง
ขออยู่ไสนี่
อาจารย์โสครับ
โอ
พี่น้อง้ครับอาจารย์อำนวยเราเป็นคนที่แบบว่าเราให้ไปเป็นพี่น้อง
บ่บ่บ่เคยให้จักไสเพิ่นจักเที่ย
เออ ถ้าเราให้ไปผู้นั้นช่วย
ไอ้ก็สิให้อยู่ดอก
โดยเฉพาะผู้สาวเด้อเฉพาะผู้สาว
ครับเนาะ ก็ออนรถเนาะเออดีๆครับไปงานป่ะนี่
กะเสี่ยวไปน้ำครับเสี่ยวขั้นนี้มาจอดไว้
สิสิฝากคันนี้ไว้นี่ได้อบัดนี้
ถามไปจอด ได้เหรอนี่สิจอดไว้นี่บ่
บอกขั้นขั้นเก่าจอดไว้ก่อนครับ
เอาคันนั้น เดี๋ยวเอาคันใหม่
เดี๋ยวมีกุญแจไปเพื่อนนั่นแหละ แน่อาจารย์ มีแต่ระบบ
เป็น
สนามเบิด
เป็นแสน
เอาไงอ่ะ
เบ็ดเสร็จก็หกกว่าหั่นละ
หกเจ็ดคนละหกเจ็ดคนละ
นะ
เจ็ดคนละ
เจ็ดแสนแหละไป
ครับ
จ้ะ
คือทุกอย่างมันยอมรับว่ามันมันล้ำจริงๆนะ
รุ่นไหนก่อน
อ่า City Hatchback ห้าประตู
แฮชแบ็กอ๋อมันเปิดข้างหลังเนาะ
ครับ คือมันล้ำสมัยให้อาจารย์
แฮชแบ็ก
อืม
โอ้จอดนอนจอดหยังได้
คือมันล้ำบ่
แฮชแบ็กแฮชแบ็ก
ครับบ่ขึ้นบ่หันว่ามันสิล้ำแห้งไหม คือ Honda มันไม่ไม่ชมมันคือ
แฮชแบ็กฮอนด้าซิตี้แฮชแบ็ก
ล้ำล้ำมาก
อืมปกติขับไปอยู่อะ
ก็ Honda เหมือนกัน
บ่
ได้แบบบังเอิญอันนี้
เป็นจั่งใดบัด
บอกไงขออีหลาเอาบอกไงขอสามมือเท่านั้น
อืม
ได้เลย ยื่นสามมือ
ปาด คาถาอุ๋งอิ๋ง
เอออันนี้เรื่องจริง
บ่
ผมกล้าพูดเลยแมน
อ๋อ
เซี่ยวกับคาถาหญิงเพราะว่าเซี่ยวก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อย
เอายายไล่แล้วแล้วขอแล้วก่อนแล้วได้หรอบ่ฮะ
ปกติ น่าจะ
ใกล้จะได้แล้วบ่
มันมันมันเป็นเคสแรกด้วยเขาบอกอะเคสของหมอลำถือว่าปกติคือการเงินมันไม่เหมือนกันเราไม่ของเรามันจะเป็น
บ่
week เป็น week ใช่ไหมเป็นเป็นเป็นวัน
เออเออ
ปกติเขาทำให้เฉพาะคนที่เป็นเงินเดือนเนี่ยตื้มไง
อืมอืม
บ้านนี้มัน เอาตรงๆด้วยความความมั่นคงของ องค์กรเอา
อ่าอ่า ก็สอ
ครับ
นุชบอสโจสอนุชนี่แหละเนาะแม่นบ่ล่ะความเสถียรความน่าเชื่อถือ
นั่นแหละ มัน แมน ใช่ของน่าเชื่อถือบัดนี้ YouTube นำนะครับอาจารย์
อ่า ได้ได้ได้จาก YouTube ด้วยก็บวก
อืม บัดตอนแรกวาซิล่ามือนึงบัดนี้มันบ่ได้มันต้องมีเรื่องเอกสารทั้งบ้านอยู่ ต้องเมื่อต้องเมื่อมุกนำ
อืมอืมอืม
ก็เป็นมือจังสิเจอกันนะพี่น้องทั้งสองไง
ครับ
เดี๋ยวบ่มีไผให้กันเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องๆลูกๆแอดมินเบิ่งต่อไป เนี่ยซองเจ้าของยังเว้าเรื่องงานอยู่ <laughs> ผมลงเนี่ยผมเอาไปนอน
ขายบัตรขายบัตร
ขายบ้านอยู่ครับไปนอน
โอ้ยยังสะออนรถอยู่เนาะ
เป็นไหน
ยังตะลึงรถอยู่โอ้ย
ตะลึงยังไหน
โอ้
นี่แหละอาจารย์
ฮะ
ผลของการคิดดีทำดีผลดูแหละอาจารย์ขยันนี่แหละ
เอาโลนี่หัวตามาเด้บ่คิดว่าบ่าวตุ้ยสิมาเด้
เอาอะไรวะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าเรื่องโลกนะนี่ผม
อืมอืมบ่ฮู้คือกัน
เอาสองเด้งด้วยนี่ผม
ครับครับครับดีใจดีใจยินดี
ปาด มันก็โอเคเนาะอาจารย์เนาะมันก็ดูดูมีภูมิฐานกันอยู่เนาะ
ขอให้รวยๆเฮงๆอืม
ดูมีภูมิฐานเยอะมาก
เอาจะคนละสองคน
ครับก็สิเอาสามสี่คนแหละครับ
บ่
เออมาเพิ่มอีกอยู่
เอา
ก็สิไล่ผู้เก่าลงตัว
โอ้ห่วย คือสิโตนหันเร็วแท้
ไล่ผู้เก่า ไล่ไล่ผู้เก่าลง
มื้อนี้วันดีเอาว่ามื้อนี้วันดี
ไล่คันไล่ผู้เก่าลงก็สิเหลือแต่นั่นแหล้ว
แล้วของเก็บ ของสิไว้ที่ไหนบัดนี้ของ
ของก็สิเอาไปส่วนหนึ่งที่จำเป็นส่วนหนึ่งก็เอา
เอาไปกับบางส่วนครับ
โอ
ไว้ในนี่นำ
ครับเสื้อผ้าบ่เอาไปแล้วพอมีแต่เสื้อผ้าแจก
้ อืม
<laughs> หลายห้าง จังไดก็ขอบคุณอาจารย์นะครับถ้าผมมีอาจารย์อำนวยกะ
ครับครับครับ โอ้ยบ่ได้เกี่ยวกับผมหรอกความสามารถแต่ละคน
อืมบ่ครับบ่ถ้ามีอาจารย์แบบโน้นนั่นก็สิก็ลอยเพิ่นอยู่พี่น้องลอยอยู่ลอยแต่อาจารย์เฒ่าใหม่เพิ่นเพิ่นให้พี่น้องเฒ่าเงินราคาใหม่เพิ่นเพิ่นให้ก็ลอยให้เพิ่นกระชงกระเช้าบางเทื่อโน่นนี่นั่นอยู่ครับก็บ่หลายหน่อยหลายเราบ่ได้ซีเรียสพี่น้อง
ครับ
ถ้าเป็นเบอร์โทรผู้สาวเราเอาอยู่พี่น้อง
ให้
<laughs>
ของของแขกมัน
เอาขอบคุณอาจารย์ครับวาดมาแบบสองเด้งนี่ตัวมื้อนี้ เพิ่งมาเมื่อวานนี่ต่างหาก
เฮงเฮงเฮงรวยรวย
อ่าถอยออนซ่อนนี่นะแม่ ออนซ่อนไม่ที่ไหม
อืมอืมอืม
มาโพดโพดไง
อลังการใหญ่ใหญ่กว่าวงใหญ่อีกเด้นี่ มันสูงไหม
ซ้ำกันอาจารย์
สูงบ่
ซ้ำกันครับ
บ่
อันนี้อันนี้แค่ซิบห้องกันนี่
แม่นแม่นมันออกของเฮามันสิออกจักหน่อยหนึง
มันเบิ่งอันที่ว่าไงเพราะว่าอย่างอาจารย์มันเบิ่งมันมันมันนางหลานมันของใหม่ทั้งหมด
แล้วตรงกลางของห้องบ่บ่ได้เป็น
ของเราไม่ใหญ่มันของตรงกลางไม่ไม่ขนาดนี้ไง
บ่ได้เป็นแบบนี้บ่ต้อง
เป็นแต่บันไดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
บ่ได้ขึ้นลงสิเห็นบ่
ไม่ลงแต่ของเราแค่สามห้องไง
อ่า
อันนี้สี่เลยบันไดมันเลยดูแบบ
จะได้ไง
เวอร์วังเลยแบบ อลังการแห้งไง เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งเสื้อไผ่ถึงสิมีหยังบ่นี่ ซอเพิ่นจัดเต็มแล้วผมบอกเลยเลย confirm เลย
มันสิมีมันสิมีจุดเด่นเออมันสิมีจุดเด่นอยู่
นะอาจารย์อย่าอย่าอย่าไปนั่นแหละ เนี่ยคอยหู้คอยหู้อยู่
มันจะไม่เหมือนใคร
อ่ะ
และจะไม่มีใครเหมือน
ใช่
คือวงไงมันก็สิว่าวงไง
<laughs>
อันนี้ก็ซ้ำวงไงน่ะไปอ่าวงสอง
เออ ก็ว่องไงล่ะนี่อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทขอบคุณอาจารย์ด้วยขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณบอสโจขอบคุณสาวนุชครับขอบคุณทุกคนครับ ถ้าไม่มี
กำลังใจกำลังใจกดไว้นะ
สาวน้อย พี่น้อง บอครับ พวดพวดพี่น้องมามาพร้อมกันหลีครับพี่น้องขอบคุณอาจารย์อันนี้ครับ
ขนของมาหก
เสื้อไผ่ดีครับเอ้าวันที่สองถึงวันที่สิบนะพี่น้องเหมาเหมาพ่อลูกสตอรี่คู่บุญพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยน้ำนะพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง วันที่สามสิบนี่ แฟนคนแรกครับอีลาน้องพี่น้องเนาะซอยกันดันดันดันให้ติด หนึ่งมาแรงพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ